ค่ะตอนนี้ก็เราก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสคลสี่สระบุรีนะคะ ตอนนี้ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็มีผู้ป่วยซิก้านะคะ อยู่ ห้ารายติดต่อกันนะคะ ของอำเภอพุทธบาทสคลสี่ก็เลยได้ลงดำเนินการนะคะ ในส่วนของเมื่อวานเนาะวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็ได้ชี้แจงอสมเกี่ยวกับมาตรการแนวทางการดำเนินงานควบคุมโรคซิก้าในครั้งนี้นะคะ นอกจากเราจะมีกิจกรรมกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายแล้วนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของประเมินการควบคุมโรค โดยที่เราจะใช้สวิงนะคะในการจับยุงตัวเต็มวัยเพื่อนำยุงตัวเต็มวัยในพื้นที่เนี่ยไปตรวจหาเชื้อซิก้า นะคะ
ขออนุญาตนะครับ
นี่นี่นี่มันบินนี่มันบินนี่ ซ้ายโฉบขวา ระวังหน้าโดนหน้า โอเค
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องโรคที่ยุงลายกัด ปกติจะเป็นไข้เลือดออก แล้วมันจะมีอีกโรคหนึ่งเขาเรียกว่าซิก้า ซึ่งมันจะมีอาการแบบที่น้องมีนี่แหละ เนี่ยเห็นยังเห็นผื่นน้องยัง เนี่ยเนี่ยที่มาโค maculopapular rash เนี่ย
กิจกรรมที่เรามาทำวันนี้ก็คืออามาสำรวจลูกน้ำยุงลาย แล้วก็มาจับยุงนะครับ ในพื้นที่ที่มี ไวรัสซิก้านะครับ กับทีมอสมชุมชนศรีรักษานะครับ ในวันนี้นะครับ ก็อสมก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็ชาวบ้านนี่ให้ความร่วมมือเราเป็นอย่างดีนะครับ ต้องขอบพระคุณกับพื้นที่นี้มากเลยนะครับผม
หน้าที่ของกรมควบคุมโรคในเรื่องของการควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคติดต่อนำโดยยุงลายนะคะ ก็คือเราอะมาสนับสนุนพื้นที่ในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ เพราะว่าเวลาพื้นที่ทำงานเนี่ยก็จะมีความยากง่ายต่างกัน อย่างพื้นที่ของสระบุรีเนี่ยก็ไม่เคยนึกมาก่อนเนาะว่ามีพื้นที่ชุมชนแออัดขนาดนี้แล้วก็ทำให้ทำงานลำบาก เราก็ต้องมาดูว่าสำหรับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยซึ่งการกลยุทธ์ปกติของเราเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลเพียงพอ เราก็ต้องมาดูแล้วก็ช่วยกันหาวิธีแนะนำนะคะว่าเราจะควบคุมโรคนี้ได้ยังไงนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากเราเป็นส่วนกลางเนี่ยเราก็ต้องคอยทำแผนที่ว่าซิก้าในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่พื้นที่ไหนบ้าง
ได้แบบงงๆ นี่
และมีประเด็นอะไรที่เชื่อมโยงกัน หรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
ได้แบบงงๆหรือโดนกดโดนกัดแบบงงๆ
เพื่อควบคุมนะคะ จะได้ประสบความสำเร็จค่ะ